ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Soyodong Slagger ในเกม Play Together นะเออผมบอกเลยนะครับว่า เออไม่ได้เล่นลุยแหลกแหกมินิเกมมานานนะครับ ก็มากับน้องๆแล้วนะครับในช่วงลุยแหลกแหกมินิเกมนะ วันนี้ก็เป็นผมอัดไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ เออ อันนี้น่าจะเป็น part ที่ สามสิบเอ็ด แล้ว เออ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับ กับน้องๆทั้งหมดเอ่อ ห้าคนนะครับ รวมผมด้วยก็เป็นหกคนนั่นเองนะครับ เออ เพื่อแบบ เข้าไปลุ้นดูนะครับว่ารอบนี้ จะได้มงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ผมกับน้องๆนะครับ ไป ก็รอโหลดนะครับ เข้าไปในห้องที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ว้าว รอโหลด รอโหลด ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะ รอโหลด รอโหลด โหลดนานไปเปล่า <laughs> เออ ก็น้องๆช่วงนี้เขา อ่า เข้าไปเรียนนะครับ ไม่ใช่เข้าไปเรียน คือโรงเรียนเปิดกันแล้วไง ก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลามาเล่นกับผมนะครับ ในช่วง ช่วงเย็นๆที่แบบเคย เคย เคยนัดไว้นะ เพราะว่าน้องๆก็ต้อง อ่า ไปเรียนกันมาเหนื่อยๆก็พักผ่อนนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลามาไง แล้วผมก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ สำหรับลุยแหลกแห่งมินิเกมรอบนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นการวิ่ง วิ่ง วิ่งอย่างไว วิ่งอย่างไวว่องนะครับ speedrun ด่านแรกมาแล้วก็วิ่งเลยนะครับ วิ่ง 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 วิ่งเข้าไปนะครับ นะครับ ผมไม่ได้วิ่งตามใครและไม่ต้องมาใครวิ่งตามผมนะครับ ไม่ต้องวิ่งแบบใครทั้งนั้นนะครับ วิ่งแบบตัวเอง แน่ ไปอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะ นะครับ แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่าด่านนี้ดูจากแนวโน้มแล้ว ดูจากแนวโน้มแล้วจะแซงได้ไหม จะแซงได้ไหม ไม่แน่ก็อาจจะที่สอง ที่สองก็ไม่เป็นไร เพราะว่าต้องการ ยี่สิบสี่ คน แล้วก็เข้าไปในที่สองนั่นเองนะครับผม มา ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปให้แบบเร็วขึ้นนะครับ แบบว่าเข้าเส้นชัยไปเลยนะ เพราะว่าแบบพอเราเข้าเร็วเนี่ย เอ่อ เวลาที่เรารอคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็จะนานหน่อยนะครับ คือผมไม่รู้จะฝอยอะไรแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ก็เลยแบบ อ่ะตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็มากันในด่านที่สองนะครับ ด่านที่สองก็เป็นด่าน speedrun อีกแล้วนะครับ คือแบบวิ่งเร็วไง เอ้ย เห็นแบบผมเข้าที่สองก็เลยแบบอยากให้ผมวิ่งอีกใช่ไหม เออ แต่ดูเหมือนแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบคณามือไง รอบนี้แบบอ่อยให้ อ่ะดู ดูเลยนะ รอบนี้ผมอ่อยให้เลย ผมจะยืนแบบล้างท้ายแล้วจะเดินออกตัวคนสุดท้ายนะครับ แบบว่าจะได้รู้ว่า เฮ้ย เนี่ย จริงๆอ่ะ คือผมไม่ได้ดวงนะ ฝีมือนะครับ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มัน ไม่ค่อยจะดีแล้วครับ อาการไม่ค่อยจะดีน่าจะแบบเซเซียวนะครับ ในตอนนี้คือตกไปหนึ่งรอบแล้วครับด้วยและด้วยครับ ไม่ใช่แล้วครับด้วย อ่า ดูเหมือนว่าทุกคนจะไปอยู่ข้างหน้ากันหมดแล้วนะครับ คือเหมือนผมจะล้างท้ายอยู่นะครับ กำลังล้างท้ายอยู่ แล้วจะดูสิบ สิบเจ็ดคนจะเข้าทันไหม จะเข้าทันไหม แต่ดูเหมือนว่าจะแซงไหม แซงไปแล้ว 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 แล้วก็จะตามไป กำลังดูเหมือนว่าจะแซงอีก กำลังจะแซงอีก แซงได้อีกแน่นอน แซงไปอีกแล้วนะครับ แซงไปแล้ว ผมก็เข้าไปอันดับที่เก้า นะครับ คนก็เข้ากันอย่างรวดเร็วแล้วผมก็จะตัดไปเหมือนเดิมนะ ตัดก่อน มาก็ครบทั้งหมด สิบเจ็ด คนแล้วนะ เออ บอกเลยว่าเราก็ยังเข้ารอบกันอยู่นะครับ อ่า ดูเหมือนว่ามีน้องหายไปแล้วนะครับ จากสารระบบของเรานะครับ <laughs> นั่นก็คือน่าจะน้องน้องเพนกวินนะครับ น้องบาสนะครับ น้องบาสนะครับ ก็ น้องก็มีช่องของน้องนะครับ ก็อย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็ติดตามช่องของน้องด้วยนะครับ น้องๆหลายๆคนที่เข้ามาเล่นกับผมเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะจะเริ่มมีช่องของตัวเองกันแล้วนะครับ คือเหมือนว่า อ่ะเนี่ยเข้ามาเล่นกับผมเนี่ยเขาก็อาจจะอัดคลิปของเขาเองเพื่อเอาไปลงของของช่องเขา ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันดีเป็นการแบบช่วยๆกันนะครับ สนับสนุนกันไปนี่เนาะ เออ นะครับ เหมือนแบบเพื่อหาเป็นค่าขนมไปกินโรงเรียนอะไรอย่างงี้นะครับ เออ ดีนะ ผมว่าดีใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ อ่ะ มา ก็ได้ด่านระเบิดอีกแล้วนะครับ ด่านระเบิดเนี่ยผมมองว่าผมจะไม่ตัดนะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอ คือมันลุ้นไง ให้ลุ้นไง ให้ลุ้นว่าจะโดนไหม ผมจะโดนระเบิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ น้องป๊อปปี้ไทม์นะครับ คือแบบ add เพื่อนมานะครับ คือขอโทษทีนะครับที่ผมไม่ได้กดรับนะครับ เพราะว่าเพื่อนเต็มไง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่าถ้าแบบว่าคนคนที่เป็นสมาชิกในเพื่อนเนี่ยเขาแบบไม่ได้ on เกินประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเงี้ย ผมก็จะลบเขาออกนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะรับคนใหม่ๆที่ที่เขาเล่นเนี่ยเข้ามาแทนนะ เออ ก็ สำหรับใครที่แบบว่าหายไปนานแล้วอยากกลับมาเล่นใหม่ก็ก็ add มาใหม่นะ อืม ตามนี้แล้วกันเนาะ <laughs> จะได้แบบมีโอกาสให้คนที่เขาอยากเข้ามาเล่นได้ได้ได้ add เพื่อนมาแค่นั้นเองนะครับ ก็โอเค ผ่านเข้ารอบกันไปอีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว้าว และดูเหมือนว่าน้องๆของเราก็จะยังอยู่กัน ครบไม่ครบแล้วนะครับ น้องน้ำหลุดไปแล้วนะครับ โดนระเบิดไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ และเราก็มากันในด่านที่แบบว่าง่าย ง่ายถึงว่าง่ายที่สุดในเกมเอ้ยในมินิเกมนี้นี้แล้วนะครับ คือ เกมวงล้อนี่แหละ คือง่ายที่สุดแล้วนะครับ บอกเลย เออ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ คือแบบเราแค่เดินสลับไป สลับมา สลับมา แล้วก็สลับไป แล้วก็สลับไป แล้วก็สลับมาแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย เดิน เดินสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือ เราไม่ต้องไปไปยุ่งกับใครเลยนะ ไม่ต้องไปเบียดใครไปชนใครอะไรยังไงเลยนะครับ เนี่ยเราแค่เดิน เฮ้ย เหมือนจะตก จะตกแล้ว จะตกแล้ว เดินหลบ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย <laughs> เออเนี่ยเราก็เดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้แหละนะครับ เออเนี่ยเดินเร็วไป เอ้ยเดินสลับไปเดินเร็วอะไรล่ะเดินสลับไปเดินสลับมาเดินสลับมาเดินสลับไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับเออ แล้วก็สลับไปสลับมาสลับมาสลับไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> มันเป็นที่แบบว่าต้องสลับไงเออนะครับแล้วก็อีกเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม สอง หนึ่งแล้วก็ท้องร้องเมื่อกี้ได้ยินป่ะเสียงเสียงท้องผมร้อง <laughs> แล้วก็ผ่านเข้ารอบกันไปอีกแล้วนะครับดูเหมือนว่าน้องๆจะมีคนอยู่รอดไหมก็เหลือรอดกันทั้งหมดสามคนแล้วก็มีอีกหนึ่งคนใครไม่รู้นะครับอ่ามากันในด่านที่ผมค่อนข้างที่จะเซียนที่สุด พูดมาได้เซียนที่สุดเซียนตกนะครับเซียนตก <laughs> บอกเลยว่าด่านน้ำแข็งดิฟเนี่ยผมเซียนนะครับเซียนจัดเลยเฮ้ยอย่านะอย่านะ คือผมเปิดตัวมาด้วยกันที่แบบว่าไม่ไปวิ่งจ่อรอข้างหน้านะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งชนอะไรขวางอยู่เนี่ยกว่ามันจะกว่ามันจะเขาเรียกนะ ความเร็วต้นเนี่ยเออกว่ามันจะเร่งเนี่ยความเร่งอ่ะความเร่งอ่ะมันไม่ทันนะครับผมซึ่งแบบว่าไปวิ่งข้างหลังสุดนะครับแล้วแบบว่าพอถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยคือมันจะพ้นประตูมันเปิดปุ๊บเนี่ยผมก็จะวิ่งแซงก่อนใครแบบจังหวะ เครื่องผมแบบ ที่แบบว่าสิบไมล์เอ่อยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอื่นเขาอาจจะแบบเพิ่งเริ่มศูนย์ถึงสิบอย่างเงี้ยเออมันก็จะช้าหน่อยนะ ซึ่งผมก็ไม่รอแล้วนะซึ่งผมก็แบบดูเหมือนว่าน่าจะแบบไปแบบเร็วจัดอะ ตามไม่ทันนะจ๊ะ <laughs> ดูเหมือนว่าไปแล้วนะครับแบบลื่นปื๊ดโอ้โหมาถึงทางที่แบบว่าค่อนข้างแคบแล้วอุ้ยหลบนิดนึงกลัวร่วงนะครับก็ไปแล้วเริ่มมีมาแล้วโผล่หัวมาแล้วนั่นไงกระโดดตามกันมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนบอกแพ้แน่แพ้แน่แต่ผมไม่แพ้ไงเพราะว่าผมเข้าที่หนึ่งไง เอ้ยผมเข้าที่หนึ่งนะครับแล้วก็น้องเข้ามาที่สองแล้วก็เหลืออีกหนึ่งคนครับมาลุ้นกันหน่อยแล้วก็เข้ามากันครบสามคนเรียบร้อยเลยนะครับว้าว แล้วอีกสองคนก็ตกไปนะครับ พลาดไปแล้วร้องงื้องื้องื้อพี่พี่งื้องื้อผมร่วงนะเห็นไหมร้องไห้ไงแบบเสียใจไง เออมากันในด่านที่ที่เท่าไหร่แล้วที่หกแล้วนี่โอ้ยหลบหลบแสงไฟนะครับ คือแบบ หลายๆคนน่ะอยากแบบอยู่ในสายตาไงแต่ผมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไง ไม่อยากอยู่ในสายตาเพื่อรักษาดวงใจนะครับนี่มุกอะไรอีกเนี่ยเฮ้ แบบ หยอดอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเฉียดฉิวเมื่อกี้นี้นะครับเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้ว เห็นไหมคือหลายๆคนแบบฝักใฝ่ ที่จะได้อยู่ในสายตานะครับ ก็คืออยู่ในแสงไฟนั่นเอง แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบมันไม่ได้อยากอยู่อย่างนั้นไง นี่เห็นไหมเดินหลบเนี่ยเดินหลบเพื่อรักษาหัวใจห้าดวงเอาไว้นะครับ ก็มาดูนะว่ารอบนี้จะจะรอดไหม หรือว่าจะมีใครล่วงไปนะครับ เออ แต่ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า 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 ดูเหมือนว่าจะมาทางนี้กันหมดเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดจัด เบียดจัด เบียดจัดจัดนะครับ เบียดจัดเลย บอกเลยนะครับ เบียดจัด เอ้ย มันลอยมาอย่างเร็วนะครับ แบบหลบอย่างไว หลบอย่างไว เอ้ยเอ้ยหลบอย่างไว หลบอย่างไว เอ้ยเอ้ยหลบอย่างไววิ่ง ผมลุ้นมากเลยนะนี่ที่ผมร้องอื้ออื้อเนี่ยคือผมผมลุ้นนะ อีกสิบวิครับ อีกสิบวิสุดท้ายเก้าแปดผมว่าผมน่าจะรอดแล้วแหละ กับอีกห้าดวง ถ้าเกิดมันไม่แบบมาจ่อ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 หายไปหนึ่ง มีน้องบอกว่าตุเย่ไปแล้วนะครับ คือเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งใช่ไหม ก็คงจะเข้าไปชิงกันสองคนนะครับ และแล้วด่านสุดท้ายที่เข้าไปนั่นก็คือเหมือนที่ต้นคลิปที่ผมแชร์ไปนั่นคือด่านเขาวงกตนะครับ เขาวงกตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าคุณหลุดไปแล้วอ่ะคุณก็จะหลุดไปเลยนะครับ หลุดจากวงโคจรไปเลย <laughs> มาแล้วครับ เปิดตัวมาน้องไปก่อนผมยืนหลังอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยน่าจะปล่อยพร้อมกัน ปล่อยพร้อมกันแล้วผมก็วิ่งออกมาก่อนนะครับ มาทางเดียวกัน มาทางเดียวกัน น้องลงไปล่างผมขึ้นไปบนแล้วกันนะครับ ฟุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆคือแบบขอแยกไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้แบบว่าอ่ะไม่ไปทางเดียวกันแน่นอนนะครับ อ่ะมา มา ไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมไปแล้วก็ไปทางนี้เหมือนเราจะไปได้ทางเดียวด้วย แล้วก็หลุดไปไหนไม่รู้นะครับ ที่รู้ๆคือหลุดไปไหนไม่รู้ ไม่รู้นะครับ มาทางนี้ เอ้ย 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 ทางนั้นไม่ ไม่น่าจะไปได้ เอาลงมาทางนี้ ลงมาทางนี้ โอ้โห ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะครับ จะไปไม่ได้ทางตันนั่นเองนะครับ เออ แล้วน้องเห็นผม ผมน้องก็วิ่งกลับไปนะครับ แล้วผมก็วิ่งกลับไปเหมือนกันกับน้องนะครับ แล้ว แล้วเราก็มาทางนี้ ผมมาทางนี้ น้องไม่รู้ไปทางไหน แต่ผมมาทางนี้ แล้วน้องวิ่งตามตูดมา ผมยังติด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  แล้วผมเข้าเส้นชัยก่อน แล้วน้องก็แพ้ไปนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นผมบอกเลยว่าน้องน่าจะเข้าเส้นชัยก่อนผมแน่นอนนะครับ ว้าว และแล้วผมก็ชนะอีกแล้วนะครับ ได้ชัยชนะ ครั้งที่เท่าไหร่ ตั้งแต่เล่นมินิเกมมาลุยแหลก <laughs> ไม่รู้นะครับ แต่ที่เรารู้คือ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ผมก็ได้ชัยชนะนั่นเองนะครับผม ว้าว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมบอกเลย สุดยอดใช่ไหม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับ เออ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมดูคลิปที่ อ่า เนี่ย ระบบเขาโปรโมทให้ด้วยนะครับ เออ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดแบบเข้ามาช่วยดูเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ